หนึ่ง สอง สามสี่
นี่ไงใช้ แค่สองลูกเองเนี่ย
ผักจบแบบไม่ทัน
โหปอน
โหพี่ของใช้ได้อยู่นะ
โอ้โห
ปืนเต็มเลยอ่ะ
มีไม้เต็มเลย
ปืนกันพากระสุน
ใช่เหรอไหนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บดิดูดิ อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ
ลงพี่ หืม
เฮ้ย มางวดนี้คุ้มว่ะปอน นี่ไม่ต้องบึ้มต่อเลยเนี่ย
อืม อืม เอ้าแม่งชุดไอชุดเขียวนอนอยู่นี่เองสัตว์ โอ้ชุดเขียวยังของความอยู่พี่
ไหนพี่เอ้ยไหนปะ
ของความเต็มเลย หืมเก็บแล้วพี่
ดูดิ
เดี๋ยวขายกู ผมไม่ได้เก็บปืนนะชุดไม่ได้เก็บ ปืนมันเก็บเป็นโฟพังไปดีกว่าแต่กายไม่เอาไปซ่อมเอา แม่งมารอบนี้คุ้มว่ะ
ไม่ต้องบึ้มต่อแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวบึ้งกำแพงอีกสักกำแพงปะไอ้บึ้มห้องเกาะมานะพี่
อืม
ห้องกล่องอยู่เนี่ย เนี่ยพี่ห้องกล่อง
โหปืนแม่งเยอะว่ะ ไหนเลือก
งั้นผมบึ้มห้องกล่องเลยนะ